อันนี้บินเคยมา ต่อด้วยลาบวุ้นเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวมาทักทายเจเปิลน้องเบนเจเจเปิลสวัสดีครับ น้องเบนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเบนทำอะไรอยู่ครับ
ลาบวุ้นเส้นค่ะ
อันนี้เป็นลาบวุ้นเส้นนะ น้องเบสบอกหิวข้าวนะหิวข้าวน้องเบส <laughs> ไม่มีเวลาพักกินข้าวนะ นี่
ปลาร้าใส่ปลาร้า
อันนี้เป็นลาบวุ้นเส้นราคาเท่าไหร่ครับเจเปิ้ล
แปดสิบบาทค่ะพี่
แปดสิบบาทนะ นี่ก็จะเป็นหมูสับแล้วก็มีกุ้งหมึกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูหอยน้องเบสก่อนดูหอยดูหอย หูยหอยน้องเบสโคตรขาวโคตรใหญ่อะ
ค่ะ
ฮะ
จ้า
<laughs>
แล้วแต่จ้ะ
แล้วแต่นะ อืม ต่อด้วยยำหอยนางรมอะครับ
ค่ะ
หอยยำหอยนางรมจะเป็นซีฟู้ดให้นะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ค่ะ
ซีฟู้ดสุดแซ่บ สั่งหรือยังครับ
ทานยำดูเมนูก่อนได้เลยนะคะยำต้มตำต้มยำมีนะ
เมนูในร้านก็มีนะครับ
ลูกชิ้นทอดก็มีนะคะ
ยำหมูยอ ทะเลใส่ผักกระเฉด
รบกวนส่งให้หนูหน่อยได้ปะ มีบ้างขนาดน่ารัก น่าจะมี มาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แบบนี้เท่าไหร่น้องเบส
แปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทนี่นะ ฉีกฉีกแล้วปักได้เลยครับ
โต๊ะ
นั่งรอสักครู่นะครับ
หอยนางรมแหนมสด หน้าร้าน ใส่ถุง
ผิดพลาดทางเทคนิคนะ
ใส่ถุง เดี๋ยวแม่ใจเย็นเพิ่มไม่ใช่เหรอ หนึ่งสอง
เพิ่ม
เอ้ยหนึ่งสองเหรอ
บินหนึ่งสองที่ฉีกอะ
เออโอเคเทเทเลยนะเออหนูเทเลยค่ะแล้วก็มัดถุงปกติเลย
นะผิดพลาดกันทางเทคนิคหน่อยนะครับ ลูกค้าบอกกลับบ้านน้องเบสสั่ง จับเข้าโต๊ะเข้าไปในร้าน <laughs> พอดีลูกค้าในร้านเยอะนะครับก็เลยยุ่งหน่อยนะ นี่ขึ้นมาช่วยน้องฝ้ายคนสวยนะ น้องฝ้ายสวัสดีครับ <laughs>
หมูมะนาวหมูมะนาว เออหมูมะนาวเราหมดใช่ป่ะ
ยำหอยนางรมได้แล้วค่ะ ใส่สิใช่
เดี๋ยวมีสามอย่างพี่หมูมะนาวหมดอ่ะวันเนี้ย เปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหมครับ
เป็นกุ้ง
กุ้งแช่
เป็นทรงเครื่องไหมคะแต่ทรงเครื่องก็อร่อยนะค่ะเอากล่องมา
นี่จะเปิ้ลกระตำ ข้าวโพดอยู่ด้านล่างนะครับ
สองสามลูก
แม่กุ้งทรงเครื่อง อันนี้ของพี่เขา
แม่มีตำข้าวโพดปูม้าด้วยค่ะ โต๊ะไหน
โต๊ะ สามสาม เป็นอะไรดี
อันนี้อันนี้หนึ่งสองหนึ่งสองมีบินในนี้ไหม มีอย่างเดียว
หนึ่งสองมีสอง
มีข้างล่างเดี๋ยวก่อนเอาออกมาดิแม่จะไปเก็บทำไมอ่ะ ให้กับบินข้างล่างนี้
มีล่างสุดใช่ไหม
นั่นแหละเขาเพิ่ม
ใช่ใช่ นี่
แล้วก็เหลืออะไรอ่ะแหนมสดใช่ป่ะ ฝ้ายลวกนี่ให้พี่เลย วางอันนี้
ว่าแม่เขากล่องใบหนึ่ง
นี่ไงเตรียมแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเอายำแหนมสดใส่กับปูในนี้รวมกันแล้วก็กุ้งแยกต่างหากเลย สั่งยำดูเมนูก่อนได้เลยนะคะยำส้มตำต้มยำมีนะคะ
จดได้เลยนะครับ ต่อด้วยยำแหนมสดใช่ไหมน้องเบส
ใช่ค่ะลูกชิ้นทอดก็มีนะคะ ดูเมนูก่อนได้ค่ะ
จดได้เลยค่ะ ไม่นานนะคะ
หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ อันนี้เอาเจเปิ้ลไปทำอะไรครับ
เอ่ออันนี้เป็นกุ้งแช่ทรงเครื่อง
กุ้งแช่ทรงเครื่อง
แม่หอยนางรมเรามีอีกไหมอ่ะ
นี่เติมของกัน อันนี้เป็นยำแหนมสด
อืมไอ้นี้นะ มีอยู่คนเดียว เขาเปลี่ยนไป ปักได้เลยนะคะ เออ น้องรู้มาหาน้องเบส
ทานนี่หรือกลับบ้านครับ เดี๋ยวใส่กล่องปิดฝาให้
น้องคิดเงินเลย
อันนี้เป็นอะไรครับเจเปิ้ล
แปดสิบร้อยหนึ่งแล้วก็เจ็ด
กุ้งแช่น้ำปลาทรงเครื่อง
เดี๋ยวให้น้องคิดเงินเลย เดี๋ยวให้ น้องน้องคิดอยู่ อ๋อแม่มีมีนี่มีนี่ตามนี้เลย เออ น้องเบสขอจานแปดสิบใบหนึ่งครับ
ต่อด้วยยำอะไรน้องเบส
เออยำหอยนางรมค่ะ
ยำหอยนางรม
น้องเบสขอจานแปดสิบใบหนึ่งครับ แล้วก็ตักหอมเจียวถ้วยหนึ่งนะครับน้องบู น้องเบนน้องเบน แม่ขอสอง
นี่ยำหอยนางรม
แม่เรา แม่ตำแล้วใช่ไหม ไม่ โต๊ะค่ะไฟแดงนี่
นี่นะอื้อหือน่ากินน่ากินมากทุกคน
เออ โต๊ะสามสองครับน้องแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
สามสามไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าดูให้หน่อย โต๊ะสามสาม เดี๋ยวนะน้องน้องเบนแป๊บนึงนะครับ
นี่มีกระถินแก้มให้ด้วยเดี๋ยวนี้นี่นะ
อันนี้ไม่ตำ
นี่นะ
แล้วก็
แปดสิบบาทนะ
สามสามครับขาดยำสองไข่นะครับ
โหตอน ตำไทย
แม่มีข้าวเหนียว
ต่อด้วยยำอะไรน้องเบส
ยำสองไข่ค่ะขอจานร้อยยี่สิบใบหนึ่งค่ะ
ยำสองไข่ ก็จะเป็นไข่ปูกับไข่แมงดาเนาะ
ค่ะ
ไข่แมงดาจะให้กันทั้งตัวเลยนะครับ เดี๋ยวดูไข่แน่นๆนะ
มะม่วง มะม่วง
เออข้าวเหนียวกี่ห่อคะ
ไม่ต้องเยอะนะกะเอา
ข้าวเหนียวกี่ห่อลูก ข้าวเหนียว เอามาให้หนูเลยข้าวเหนียวห่อหนึ่ง อ๋อนี่ที่ร้าน อันนี้ที่ร้านโต๊ะหนึ่งสอง ไม่ใช่จานไป พี่เป็น
นี่เป็นยำสองไข่
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
นี่นะคะไข่ปูเป็นก้อนใหญ่เลย
โอ้ยไข่ก้อนเบ้อเร่อเลย
น้องโต๊ะสามสาม
ขึ้นบินใหม่เลยค่ะ บอกแม่แล้วใช่ป่ะแล้วก็แม่คะ ก็โต๊ะเดียวกันมีตำบอกแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ยำสามไข่เอาจานร้อยห้าสิบมาใบหนึ่ง ถามโต๊ะหนึ่งสองให้หน่อยครับหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้าไหมคะ เอามะม่วงใส่จริงๆอันนั้นคุณใส่ไหมคะ
สั่งได้เลยนะคะ
ดูเมนูก่อนได้นะคะเมนูจะเป็นสองด้านนะคะ โอเค
อันนี้เป็นยำสามไข่นะน้องเบส
ใช่ค่ะ จบแล้วนะ เออได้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  จดได้เลยนะคะยำลูกชิ้นทอดก็มีนะคะ
ใส่ข้าวโพดไข่เค็มใช่ไหม
ใช่ ไปขายไปไป ให้น้องมันนี่ไปไปขายเลย
อะไรน้ำ
อ๋อ
เป็นวุ่นวายน่าดู
วุ่นวายจนเราปวดหัวไปหมดแล้ว มันปิวมันปิวร่วงไปไหนอ่ะ
ไม่ สามสาม
ใช่
สามสามแม่
อะไรอ่ะ
<laughs>
ปวดหัว
อย่าไปยุ่งกับเขายำอยู่ข้างบนอย่าไปยุ่งกับส้มตำ
แล้วมาถามเราเราก็งงอะดิ
นี่เดี๋ยวมาดูยำสามไข่นะ ปักได้เลยครับ
นะ
นี่ยำสามไข่ เมนูนี้เท่าไหร่น้องเบส
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งสอง
ไฟหนึ่งสอง
ไม่ในนี้มันเขียนหนึ่งสอง
นี่นะอือน่ากินมาก
ส่งของให้หน่อยครับ โต๊ะไหนหนึ่งสองหนึ่งสองน้องครับหนึ่งสองครับ ขอจานแปดสิบบาทไป ใส่ผักโรยเลยค่ะเหมือนยำวุ้นเส้นแต่ใส่หอมแดงแทน ไม่ต้องใส่เยอะนะ
นี่เป็นหมูยอไข่แดงเหรอครับ
ค่ะน้ำปลาร้าค่ะ
หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะเอ่อที่ร้านน้ำปลาร้าจะต้มเองนะครับ
ลวกปะลวกครับ ได้ค่ะได้ค่ะ วันนี้
นี่แปดสิบบาทนี่นะ
โต๊ะหนึ่งสอง
ครบแล้วใช่ไหมต่อยำหมูยอทะเลใส่ผักกระเฉดค่ะพี่เอายำไปเลยหรือแยกน้ำคะ ยำเลยนะคะเผ็ดไหมคะ เป็นทะเลเพิ่มหมูยอ
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
เออยำทะเลกระเฉดใส่เพิ่มหมูยอค่ะ ลูกค้าใส่ใส่ถุงใส่กล่องคะ ใส่ถุงนะคะ
ลูกชิ้นทอ
ได้เอามาของหนู อันนี้ยำแหนมสดทำไว้ให้แล้ว แปดสิบเพิ่มหมูยอ ใส่ผักบัวอย่างเดียว ต่อยำแหนมสดทานเผ็ดไหมคะ เผ็ดได้นะคะ ยำแหนมสด
แปดสิบค่ะ มะม่วงค่ะ แม่
เชฟเปิ้ลพริกเข้าตา <laughs> พริกเข้าตาแล้ว
ตักได้เลยค่ะ
เป็นยำอะไรครับน้องเบส
ยำแหนมสด
ยำแหนมสดนะครับ เชฟเปิ้ลตำจนพริกเข้าตา <laughs> ตำไม่ได้หยุดนะวันนี้
มะเขือเทศผักบัว
เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ ต่อด้วยเมนูอะไรเอ่ย
หอยนางรมค่ะ
หอยนางรมอีกแล้ว นี่หอยนางรมออกดีมาก
มีอันนี้ที่ที่หน้าร้านใช่ป่ะ
ใช่ใส่กล่อง
เออถั่วพู แม่ให้น้องไปดูถั่วพูให้ลูกค้าที
สั่งได้เลยนะคะ ไม่นานค่ะ
ลูกค้าบอกใส่กล่องนะ
เออยำไปเลยหรือแยกน้ำอะคะ
ยำไปเลยค่ะ
ยำไปเลยนะคะ
ถ้าเป็นยำหอยนางรมรวมกันได้เลยนะคะ
เอาเป็นสองชุดรวมกันเลยเหรอคะได้ค่ะ
ยำแหนมสดได้แล้วค่ะ เท่าไหร่
แหนมสดเจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบค่ะ แม่ทอนสามสิบ
เร็วๆด้วยแม่ทำสุดจริงเขาแล้ววิ่งก่อน
นี่เติมหอยนางรมอีกแล้วนี่ น้ำพุ่ง น้ำพุ่ง
ขอบคุณนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยเราอยู่มาใช่ไหม
ไม่ลง ไม่ลง ดึงเข้ามาหน่อย นี่
ปล่อยร่วง
<laughs> ลูกค้าบอกจัดไปสองชุดในกล่องเดียวเลยสองในหนึ่งนะ
ล้อกล้องให้หน่อย
ยำอะไรฟ้า
แค่นั้นแหละ จากหอมเจียวเลย
นี่ สองชุดในกล่องเดียว
แม่เราหอมเจียวนี้ ยำข้าวโพดกุ้งสดไม่
นี่แบบนี้เลยจุกๆเลยนะ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเจเปิ้ลขอบคุณมากครับ น้องเบสขอบคุณครับ
แม่ข้าวโพดหมดเหรอ เอาข้าวโพดกุ้งสดหนึ่ง ข้างหลังไงข้างหลังมี เอาใส่กล่องหมดเลยนะป้า